ประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ จากหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต โดยพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี บทที่ ห้าสิบสี่ ชัยชนะคาถา ธรรมเป็นธรรม และเป็นเครื่องนำความเจริญมาสู่ตน นี่ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่ง ในบรรดาเรื่องที่เกี่ยวกับเทวดาที่ท่านเคยสงเคราะห์เรื่อยมา เทวดาพวกนี้มาจากประเทศเยอรมัน มาขอฟังเทศน์ท่านขณะที่พักอยู่ที่หมู่บ้านอีก้อ กับพวกโมเซอร์ในเขาลึก โดยเขาแสดงความประสงค์ออกมาเลยว่าอยากฟังเทศน์ชัยชนะคาถา ท่านกำหนดหาบทธรรมที่ตรงกับความต้องการของเขา ธรรมก็ผุดขึ้นมาภายในว่าอโกเทน ชินเน โกทัง เป็นต้น บอกความหมายขึ้นมาพร้อม และแสดงให้พวกเทวดาฟังว่า ธรรมนี่แลเป็นยอดแห่งธรรมที่ผู้หวังชนะจะพึงเจริญให้มาก โลกที่มีความร่มเย็นเป็นสุขต่อกันตลอดมาก็เพราะธรรมนี้ เป็นเครื่องปราบปรามความชั่วทั้งหลาย มีความโกรธเป็นต้น ให้เสื่อมสิ้นอำนาจในการทำลายสังคมมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ทำให้โลกมีความเจริญและสงบสุขโดยทั่วกัน เทวดาควรมีธรรมนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ประสานกัน โลกถ้าขาดชัยชนะธรรมนี้แล้ว อย่างน้อยก็เกิดความไม่สงบสุข มากกว่านั้นก็สังหารทำลายกันให้ฉิบหายย่อยยับโดยถ่ายเดียว โลกจะเอาความโกรธแค้นมาปราบปรามข้าศึกทั้งภายนอก ภายใน ทั้งใกล้และไกล ทั้งวงแคบและวงกว้าง ด้วยความโกรธแค้น อันเป็นของไม่ดี และเป็นเครื่องทำลายของตนและผู้อื่น จึงไม่มีทางสำเร็จได้โดยตลอดกาล ถ้าขืนปราบด้วยความโกรธแค้นมากขึ้นเพียงไร โลกก็ยิ่งจะเป็นไฟประไลกันเผาผลาญ ไม่ยอมให้ย่อยยับจนไม่เหลืออะไรอยู่เพียงแค่นั้น เพราะความโกรธแค้นเป็นเปลวไฟอยู่แล้วโดยธรรมชาติ แต่นำไปทำการหุงต้มอะไรไม่สำเร็จ ทางสำเร็จของมันคือทำให้โลกวอดวายไปโดยถ่ายเดียวเท่านั้น ผู้ต้องการให้โลกยังคงเป็นโลกที่มีความหมายและน่าอยู่ จึงควรเห็นโทษของความโกรธแค้น อันเป็นเครื่องทำลายนี้ว่าเป็นไฟมหาวินาศไม่ควรนำมาใช้ จะเป็นการก่อไฟเผาตนและผู้อื่นให้เป็นไฟไปตามๆกัน โลกอยู่ได้ด้วยเมตตา ถือความเอ็นดูสงสารกันทุกตัวสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ครองตัวอยู่ ไม่พึงเบียดเบียนทำลายกัน ด้วยความโกรธแค้น หรือด้วยความเห็นแก่ปากแก่ท้อง ซึ่งไม่มีประมาณแห่งความอิ่ม พอ และไม่มีความสิ้นสุดแห่งการทำลายกัน พระพุทธเจ้าทรงเห็นโทษของมัน ด้วยพระปัญญาอันแหลมคม ไม่มีทางสงสัย และทรงเห็นคุณค่าในความเมตตาว่าเป็นธรรมอันอ่อนโยน และสมัครสมานรักใคร่ไมตรีต่อกัน ระหว่างสัตว์โลกทุกชนิดทุกชั้นทุกภูมิ ซึ่งมีความรักสุดเกียรติทุกเสมอหน้ากัน จึงประทานไว้เพื่อความมั่นคงแห่งสันติสุขแก่โลกตลอดกาลนาน หากเมตตาธรรมยังมีในใจของสัตว์โลกอยู่ตราบใด โลกยังจะมีความหวังในความสุขสมหวังอยู่ตราบนั้น แต่ถ้าเมตตาได้ห่างเหินไปจากใจของสัตว์โลกกาลใด กาลนั้นแม้สัตว์โลกจะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคนานาชนิด อย่างพึงพอใจก็ตาม แต่จะไม่มีความสงบสุขตกค้างอยู่ในวงสัตว์โลกนั้นๆเลย ส่วนที่ได้รับจะมีแต่ความเดือดร้อนขุ่นเคืองไปทุกหย่อมหญ้า ดังนั้นเมื่อเราทราบอยู่แก่ใจว่าธรรมเป็นธรรม และเป็นเครื่องนำความเจริญมาสู่ตน และทราบอยู่ว่าโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายทารุณเผาดวงใจนี้ เหมือนไฟลุกโพลงอยู่ด้วยเชื้อ คอยแต่จะสังหารทำลายสิ่งต่างๆ ให้ย่อยยับดับสูญลงไปทุกเวลานาทีเช่นนี้ จึงควรจะเร่งบำเพ็ญตนให้พ้นภัยไปเฉพาะหน้า ซึ่งยังควรแก่วิสัยที่พอจะทำได้ หากการอันควรผ่านไปแล้วจะเสียใจภายหลัง เพราะโลกนี้คืออนิจจังและตั้งอยู่บนร่างกายและจิตใจของตน คนและสัตว์ไม่เลือกหน้า นี่เป็นใจความย่อแห่งชัยชนะคาถาที่ท่านแสดงแก่เทวดาที่มาจากประเทศเยอรมันฟัง พอฟังจบเทศนาเทวดาสาธุการสามครั้ง เสียงสะเทือนไปทั่วโลกธาตุ เสร็จแล้วท่านก็ถามเขาว่าทำไมเทวดาอยู่ถึงประเทศเยอรมัน ซึ่งชาวมนุษย์ถือว่าไกลแสนไกล จึงทราบได้ว่าอาตมาพักอยู่ที่นี่ เขาตอบว่าสำหรับท่านแล้วจะอยู่ที่ไหนเขาก็ทราบกันทั้งนั้น อีกประการหนึ่ง เทวดาในประเทศไทยไปมาหาสู่กับเทวดาในประเทศเยอรมันไม่ได้ขาด พวกเทวดาไม่ได้ถือว่าประเทศไทยกับประเทศเยอรมันนั้น หรือประเทศใดๆ อยู่ห่างกันเหมือนที่พวกมนุษย์เข้าใจกัน แต่ถือว่าเป็นประเทศเขตแดนที่พวกเทวดาไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบายธรรมดาธรรมดาเหล่านี้เอง เพราะไม่ได้ไปด้วยเท้าหรือด้วยยานพาหนะ ดังมนุษย์ทั้งหลายไปกัน แต่เทวดาเหาะลอยไปด้วยฤทธิ์ เหมือนกระแสจิตที่ส่งไปในที่ต่างๆ เพียงขณะเดียวก็ถึงจุดหมาย การไปมาของเทวดาจึงสะดวกกว่าชาวมนุษย์อยู่มาก ท่านว่าเทวดาประเทศเยอรมันมาฟังเทศน์ท่านเสมอ เช่นเดียวกับรุกขเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในที่ต่างๆของเมืองไทย มาฟังเทศน์ท่านบ่อยๆ ฉะนั้นความเคารพของเทวดาไม่ว่าชั้นบนชั้นล่างมีลักษณะคล้ายคลึงกัน คือเวลาเขามาเยี่ยมในสถานที่ที่มีพระพักอยู่กับท่าน เทวดา จะไม่เข้ามาด้านที่มีพระอยู่ด้านนั้นเลย มายามดึกสงัด เวลาพระท่านจำวัดมาถึงแล้วก็พร้อมกันทำประทักษิณสามรอบ มีความสงบเสงี่ยม โดยทั่วกันหนึ่ง เวลาจะจากไปพร้อมกันทำประทักษิณสามรอบก่อน แล้วค่อยๆเดินถอยห่างออกไป พอเห็นว่าพ้นเขตที่พักของท่าน อันเป็นที่ควรเคารพแล้ว ต่างก็ค่อยเหาะขึ้นไปบนอากาศเหมือนสำลีฉะนั้น เทวดาทั้งหลายทำความเคารพท่านโดยอาการอย่างนี้